นั่ง บอกเลยครับ
กำลังเบอร์เบอร์ วิ่งมาหนึ่งกิโลแล้วเป็นไงบ้าง
หนึ่งกิโลแล้วเหรอ หนึ่งจุดสาม
ที่นี่เขาวิ่งกันเพชรยังไงบ้าง
เขาบอกเจ็ดแปดเก้าแต่ช่วงแรกๆเขาก็ไปเจ็ดกัน
ชื่ออะไรครับ
ชื่อปลาค่ะ
มาครั้งแรกหรือเปล่าที่นี่
ใช่ค่ะ มาครั้งแรก
ปกติปลาวิ่งอยู่แล้วไหมครับ
เคยวิ่งค่ะ แต่ก็ไม่ได้วิ่งนานแล้วไปออกกำลังกายอย่างอื่นแทน
อืม
ครั้งนี้มากับพ่อค่ะ
โอเคฮะมากับพ่อ
ใช่ค่ะ
พ่ออยู่ไหน
พ่อเสื้อแดงตรงนู้นเขาเป็นนักวิ่งมาราธอนเก่า
อ๋อ โอเค โอเค
เขาก็เลยชวนหนูมาด้วยค่ะพี่
ครับไหวอยู่นะ
ไหวไหวไหวค่ะปกติก็วิ่งห้าโลอยู่
โอเคไป โอเคครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาวิ่งกี่ครั้งแล้วครับ run club
กี่ครั้งแล้วสามครับสาม
สาม
ครับ
เป็นยังไงบ้าง run club
สนุกครับพี่ เร็วขึ้นทุกครั้ง
ให้มี
เร็วขึ้นทุกครั้งครับดูข้างหน้าเขาเอาวิ่งเอาจริงมากพี่ข้างหน้า
กิจกรรมแบบนี้ครับ ปกติวิ่งกันอยู่แล้วไหมครับ หรือว่ายังไง
วิ่งอยู่แล้ว วิ่งวิ่งป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กตามจังหวัดนี่แหละครับ
วิ่งอยู่แล้วเนาะ อ๋อโอเคโอเค
ป๊อกแป๊กแป๊กว่าตกเล่าครับ คนอีสานเนี่ย
แต่ว่าไม่เห็นป้ามาให้คือร้านยายแต๋วที่ขายขนมมาตั้งแต่ลี่เกิด ก็คือแปลว่าต้องเปิดมามากกว่า ห้าสิบหกสิบปีแล้ว เป็นร้านขนมแรก
ครั้งแรกในรอบยี่สิบปี
ครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปีคืออะไรครับ
ครับ ตอนนั้นเรียนประถมครับมาแวะรับพี่สาวอยู่อนุบาลเลศ
ครับ อืม
ผ่านร้านนี้พ่อพาแวะตลอดครับ
มาร้านนี้ โอ้โห คลาสสิกจัด พี่ชื่ออะไรครับ
และ ชื่ออักครับ
อัด พี่อัดมา run club กี่ครั้งแล้วครับ
ครั้งนี้ครั้งที่สองครับ
อ๋อ เป็นยังไงบ้าง
สนุกครับสนุกดี
ชิวๆเนาะ ไปเรื่อยๆอ่า
ใช่ครับ
โอเค
เดินเดินจ๊อกจ๊อกครับ
อืม
ขนมดราก้อนบอลที่ติดสติกเกอร์ ใช่ใช่ ยุคที่เราสมุดสะสมเป็นสติกเกอร์แล้วแกะออกมาจากกล่องแต่ละอัน นี่คือที่แรกในเมืองร้อยเอ็ด เบียร์ครับ
ร้านหนึ่งที่ผมชอบมากในร้อยเอ็ดนะฮะ นี่คือร้านที่มีชื่อว่า ปาติโทครับ เป็นร้านเบียร์คราฟต์นะครับ ซึ่งความพิเศษของร้านนี้ก็คือ นั่งดื่มไปคุณก็จะเห็นพระปรางห้ามญาติแบบนี้ บอกว่าเบาๆเบาๆแก้วเดียวพอ ว่างๆ ใครมีโอกาสแวะมานะร้อยเอ็ดนะ ชื่อร้านว่าปาติโท เรามีเกร็ดความรู้จากลิลลี่ครับ ว่าไงนะ
ก็คือเห็นที่เราขับ เอ้ย เราวิ่งผ่านคลองรอบเมือง
อ่า
อ่า ก็คือที่จังหวัดร้อยเอ็ดชื่อว่าร้อยเอ็ดเนี่ย มันเกิดจากระหว่างคลองอ่ะ มีทางเข้าเยอะก็คือเป็นประตูเมือง สิบเอ็ดประตูเมือง สิบก็เลยภาษาโบราณเขียนหนึ่งศูนย์เอ็ดก็คือหนึ่ง มันก็เลยเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่ง สิบเอ็ดประตูเมือง นี่คือที่มาของจังหวัดร้อยเอ็ด
คือ เมื่อกี้สัมภาษณ์ลูกสาวไปแล้วครับ น้องปลา
ครับผม
เขาบอกว่าเขามาวิ่งครั้งแรกครับ
ใช่ครับ
ทำไมคุณคุณพ่อชวนเขามาเหรอครับ หรือว่ายังไงครับ
อ่าปกติก็ชวนเขาวิ่งอยู่ประจำแต่เขาไม่ค่อยไม่ค่อยวิ่ง
อ๋อ
ครับ
แล้วคุณพ่อวิ่งมานานหรือยังครับ
วิ่งมา เจ็ดสิบปีแล้วครับ
สิบปี
ครับ
งานต่อไปจะไปวิ่งอะไรครับ ได้ลงงาน
อ่าจะไปที่บุรีรัมย์ครับ
อ๋อ บุรีรัมย์
ครับ สี่สิบสองโล
เป็นกำลังใจให้นะครับขอทราบชื่อคุณพ่อนิดนึงครับ
ครับขอบคุณ อ่าคุณพ่อวันชัยครับ
คุณพ่อวันชัย ขอบคุณมากครับ
ครับ
ได้เลยค่ะ
ครับ ชื่ออะไรกันบ้างครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแอนค่ะ
สวัสดีครับปูครับ
เดิมทีพี่ปูอาจจะวิ่งคนเดียวที่บึงอยู่อยู่แล้ว แต่อันเนี้ยเลยอยากมี run club กับเขาบ้างร้อยเอ็ดยังไม่มีกลุ่มไหนทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมาชิกที่วิ่งที่ที่บึงอ่ะมีเยอะพอสมควร เราก็เลยอยากจัดกิจกรรมขึ้นมาแบบรวมตัว meeting กันอาทิตย์ละครั้งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เหมือนที่แอนบอกครับผมเริ่มจากวิ่งคนเดียวพี่เต้ยผมก็มีวิ่งแข่งวิ่งอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ตอนเช้าอ่ะผมจะเจอพี่ๆที่บึง
ครับ
ทั้งอ่าทุกกลุ่มอายุก็จะเป็นมิตรภาพที่น่ารักเขาก็บอกว่าทำรวมตัวกันให้หน่อยทำ run club ให้หน่อยอะไรเงี้ยก็เลยแบบได้จัดตั้งตรงนี้ขึ้นครับพี่เต้ยก็ได้รับผลตอบรับก็โอเคครับก็ยังฝากน้องใหม่ของร้อยเอ็ดหน่อยนะครับพี่เต้ย
อืม คนที่เขาไม่ได้อยู่ร้อยเอ็ดเขาอยากมาวิ่งที่ run club เนี้ยชื่ออะไรนะ run club ชื่ออะไรนะ
แลนโลดขับค่ะ
แลนโรดคลับเขาจะติดตามยังไงได้บ้างครับ
อ่าสามารถติดตามในเพจได้เลยนะคะเอ่อในเพจ Facebook ก็จะเป็นแลนโลดขับเลย แล้วก็มี TikTok แล้วก็
ไอจี
ไอจี เหมือนกันค่ะ
ครับผม
วิ่งทุกอาทิตย์ไหม
ประมาณสองอาทิตย์จัดทีหนึ่งค่ะ
สองอาทิตย์จัดทีหนึ่งครับพี่เต้ย
อ๋อโอเคใครมาร้อยเอ็ดไม่มีเพื่อนวิ่งก็มาวิ่งที่นี่ได้
ครับ ครับ ยินดีต้อนรับครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับพี่เต้ย
ยินดีเลยค่ะ ค่ะ
จะมีค่าใช้จ่ายก็
ก็ก็โอ้ย <laughs> ป้ายยานไปเรื่อยครับพี่เต้ย
อ่ารีวิวนิดนึงไหนๆก็พูดตรงนี้ละเลเบลวี
เลเวลวี
ไฟว์ วี ห้า
สำหรับปูปูรู้สึกว่าเป็นรองเท้าที่นุ่มครับพี่เต้ยนุ่มใช้
อ่า
Recovery Easy อะไรเงี้ยได้เลยครับไปจนถึงแบบว่าถ้าลงความเร็วก็ผมว่าได้ครับพี่เต้ย
ได้ใช่ไหมใส่
ได้ครับใส่สบายๆครับพี่เต้ยสวยด้วยครับผมว่า
สบายๆอืม แล้วเสื้อเป็นไงบ้าง
เสื้อโอเคครับ
<laughs> เสื้อโอเค
<laughs> เสื้อเสื้อมดกัดครับ
<laughs> สวยสวยชอบชอบโอเค
ใช่ขอบคุณมากครับพี่เต้ย
ได้ขอบคุณมากเลยครับครับครับสวัสดีครับชื่อ
ขอบคุณมากนะครับพี่เต้ยครับสวัสดีครับ
ครับ
อะไรครับ
ชื่ออ๋องครับ มาครั้งที่สามแล้วครับ
อ๋อ เป็นยังไงบ้างรีวิวหน่อยครับ
ครับ สนุกครับผมเฮฮาดีใช่ครับ
อืม
ชอบสนุกครับ
อะไรคือจุดเด่นของแลนโลด
อืมผมว่ามันเป็นเขาเรียกว่า ความสนิทสนมซึ่งกันและกันใช่ครับ มันเลยทำให้เวลาวิ่งมันสนุกใช่ครับ
อ่า รีวิวรองเท้าหน่อยครับ
เมตาสปีดครับ ใช่ครับผม
<laughs> รีวิวครับ <laughs> ขอรีวิวสั้นๆเด้ง
เอ่อเด้งครับแค่นั้นเลยครับ ใช่
อ่าชอบ
เด้งครับชอบครับใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับอ๋อง
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีพี่เอี้ยงครับ
สวัสดีค่ะ
มารันคลับร้อยเอ็ดครั้งแรกเป็นไงบ้างครับ
สนุกดีค่ะ สดชื่น
สดชื่น
อากาศดี ได้
เมื่อกี้วิ่งเร็วไหม
ชมวิว วิ่งไม่เร็ว เร็วก็ประมาณเพชรหก หกครึ่งถึงเจ็ด
อืม
อะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าช่วงที่วิ่งช้าก็ประมาณเก้าเดิน
ก็คือ
เออก็คือเฉลี่ยประมาณแปด
วิ่งสามารถตามได้สบายๆเนาะ
ใช่สามารถตามได้สบายๆไม่เหนื่อย
คนที่แบบ ไม่ได้วิ่งเยอะก็มาวิ่งด้วยกันได้
ใช่ ใช่คนที่เริ่มวิ่งก็สามารถหัดมาเริ่มหัดวิ่งได้มันจะมีเพื่อนเราจะไม่ไม่เหนื่อยมีเพื่อนมีบรรยากาศให้มองใช่ไม่เบื่อ
อ่าโอเคขอบคุณครับ
เลขโทรศัพท์นะครับ ลงท้ายเลขศูนย์นะครับ ขออนุญาตเชิญออกนะครับ
เบอร์โทรหลักครับเอาเบอร์โทรหลักเอาเบอร์โทรหลัก
เลขแปดนะครับ ลงท้ายเลขแปดนะครับเชิญเลยหกครับ
ลุก
กึ่งอยู่
โอเคซ้ายซ้ายนั่งขวา
นั่ง
บอกเลยครับเฮ้ยขอบคุณครับ
นั่งแล้วก็นั่งเลย
กำลังเบอร์เบอร์ วันนี้ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมา
อ๋อกดไลค์อยู่แล้ว
คือไป run club มาหลายที่แล้วก็เลยอยากจะมาลองที่นี่ดูบ้างนะครับ
ครับ
แล้วก็จริงๆมีโอกาสมาร้อยเอ็ดอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วครับ ก็รู้สึกว่าประทับใจนะครับ แล้วก็อยากให้ทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝากติดตาม where to run ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
จบไปแล้วกับ Run Club Land Road ที่แลนแลนโรดแลนโรดนั่นแหละเออที่ร้อยเอ็ดนะครับ
แลนโหลดแลนโหลด
แลนโรดนะฮะ
ไปแลนโหลด
คือวิ่งไป ห้า กิโลนะครับ แล้วก็เป็น pace ที่แบบสบายๆเนาะ
อืม
pace หก เจ็ด แปด อะไรเงี้ย ก็คือไม่รีบร้อนนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับทุกคนถ้าเกิดมีโอกาสมาร้อยเอ็ดเนาะ ผมว่าที่เนี่ยบรรยากาศดีมาก ไม่ว่าจะเป็นบึงพลาญชัย บึงธวัชชัย ทุกคนสามารถไปวิ่งได้ แต่ว่าถ้าเกิดใครมาจากที่อื่นนะฮะ แล้วก็แบบไม่รู้จะวิ่งกับใครมาช่วงเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย ลองเข้าไปในเพจเขาไปติดตามเขาว่าเขาจะมีกิจกรรมอะไรยังไง เพราะว่าเขาจัดอยู่เรื่อยๆนะครับ ยังไงขอเชิญชวนทุกคนมาลองวิ่งกับ Land Road นะครับ อ่ะ วันนี้ประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจะเป็นอะไร รอติดตามนะกับ Where to Run วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ